ย้อนความจนจึงดิ้นรนสู้ทนงานหนัก ต้องจำใจจากถิ่นอีสานจากบ้านเคยโต ขายแรงเมืองไกลห่างไทยตั้งหลายกิโล อยากรักษาแผลใจให้มันฟื้นถิ่นที่เธอไม่หวนคืนจะกลับมา หมดเวลาหาเขาต้องจบไปจะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ก็บ่มีค่า อาย
สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ วันนี้ มือกีตาร์มาเล่นนำพี่น้อง กะ เจ้าของคนที่แต่งเพลง สัญญาขายแรงแล้วก็อีกหลายๆเพลงที่ลงไปในช่องนะครับพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
นี่นะครับคู่เพลงผมพี่น้อง
สวัสดีเอฟซีบ่าวหนองบัวทุกคนทุกคนครับผม
ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องครับผมครับก็เลย เอาเพลงเพิ่นมาเล่นหลายเพลงแล้วพี่น้องมื้อนี้สิให้ต้นฉบับเพิ่นร้องสู่ฟังพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงๆครับ ต้นฉบับเพิ่นมาแต่ มาใส่ก่อนปลูกอ้อยมาแต่แล้วบ่
ฮะป่วย
เอาจักหน่อยครับพี่น้องฟังต้นฉบับเพิ่นจักหน่อยครับ ครับผมสัญญาขายแรงครับพี่น้อง ฟังจากต้นฉบับเพิ่นครับ บทเพลงแทนความคิดฮอดคิดถึงของ คนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนาะครับเนาะ ห่างลูกห่างเมียห่างพ่อห่างแม่ กว่าสิได้เงินเขาพี่น้อง ส่งกำลังใจให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานทางอิสราเอลแล้วก็ทั่ว โลกนะครับพี่น้อง
ย้อนความจนจึงดิ้นรนสู้ทน งานหนัก ต้องจำใจจากถิ่นอีสานจากบ้านเคยโต ขายแรงเมืองไกลห่างไทยตั้งหลายกิโลลุยงานจนตัวผอมโซบนแผ่นดินที่อันตราย คิดฮอดลำเนาคิดฮอดบ้านเฮาพื้นถิ่นอีสาน ได้แต่นึกฝัน ถึงวันหวนคืนกลับไป หอมดินบ้านเกิดนั่งกินข้าวร่วมพา ตายายสูดดมกลิ่นโคลนสางควายบนพื้นดินไทยที่ไกล จากมา ดินแดนน้ำเค็มเยรูซาเล็มอิสราเอลชีวิตเหมือนเดินบนเหวอีกโดนปานใดสิได้เมื่อหา พ่อแม่ผู้เฒ่า คนทางบ้านเฮาที่ได้จากมา ห้าปีที่เป็นสัญญาครึ่งทางแล้วนะ สัญญาขายแรง บ่ต้องกังวลลูกสิทนเพื่อวันข้างหน้า สิ้นใบสัญญาสิกลับเมื่อหาคนคิดฮอดแฮ รักษาโตเด้อให้พ่อให้แม่อยู่ดีมีแฮงสิโทรไปเด้อมื้อแลงพักโดนบ่ได้ เจ้านายเขา ด่า
อ้าว อืมโอ้กินใจครับ เพลง ก็สิได้เงินเขาพี่น้องเอ้ยแลกมากับหยาดเหงื่อแรงงานอีหลีประเทศอิสราเอลเนาะครับเนาะ นายจ้างก็ ถือเขาด่าเขาปล่อยกว่าสิได้เงินมาพี่น้อง สู้ๆกันซุคนครับเป็นกำลังใจให้ พี่น้องผู้ใช้แรงงานซุผู้ซุคนครับ
ดินแดนน้ำเค็มเยรูซาเล็มอิสราเอลชีวิตเหมือนเดินบนเหวอีกโดนปานใดสิได้เมื่อหา พ่อแม่ผู้เฒ่าคนทางบ้านเฮา ที่ได้ จากมาห้าปีที่เป็นสัญญาครึ่งทางแล้วนะสัญญาขาย แล พ่อแม่ผู้เฒ่า คนทางบ้านเฮาที่ได้ จากมาห้าปีที่เป็นสัญญาครึ่งทางแล้วนะ สัญญาขาย แล
เกือบบ่จบว่า โอ้สวดๆพี่น้อง นี่ครับคนแต่งเพลงให้พี่น้อง สัญญาขายแรงกับแม่นอิหยังอีกเนี่ย บ่ไหวหอบใจขึ้นมากะทันหัน อิหยังอีกเพลงหนึ่ง กับดักหัวใจกะแม่นครับ นี่แหละครับ
แม่นบ่
ผู้ใดสนใจ อยากให้เพิ่นแต่งเพลงให้ก็ติดต่อเพิ่นมาได้ครับ มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่
ก็เบอร์โทรก็โอ้ยเอาเบอร์โทรอยู่ติ เอาเอาเฟซซะเอาเฟซซะ
อ่า นิมิตสิริบุแกนเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับพี่น้อง ผู้ใด มักในการแต่งเพลงเพิ่นก็บอกแนวเพลงมาได้เดี๋ยวเพิ่นแต่งให้ครับ
บ่มีเวียกก็แต่ง
เออ
ไปซั้นล่ะครับ <laughs> พอได้แก้เซ็งพอได้เป็นหมู่ยามเหงาครับ
อ่า เอาอีกจักเพลงดูล่ะ
เอาเพลงเอาเพลงใด
ก็ บ่ไหวหอบใจขึ้นมามันเพลงของบ่าวสกลเนาะ
อืม
เอากับดักก็ได้กับดักหัวใจ
กับดักก็ของเราเด้
แม่นบ่
ลงในช่องเราแล้ว
กะทันหันนี่ล่ะลงในช่องเพิ่น
กับดักบ่
อืม
จำเนื้อเพลงบ่ได้หรอกครับผู้แต่งก็ได้ <laughs> แต่งไว้แต่โดนแล้วแต่งไว้แต่หลายปีแล้ว แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้แต่งเพลงใหม่ครับ เพลงนี้สิเล่นเพลงนี้สู่ฟัง เพลงนี้ยังบ่ทันได้ขาย
น่ะเป็นไกด์เพลงเลยเนาะปล่อยเป็นไกด์เพลงเลยเนาะผู้ใดสนใจ
ยังบ่ทันได้ อ่า ปล่อยเป็นไกด์เพลงก็ได้ครับ เพลงนี้ยังบ่ทันได้ขาย บ่อาจร้องขอ บ่อาจร้องขอแต่ขอร้องครับ
อ๋อ
เพลงเพลงเพลงนี้ก็แต่งไว้ไว้แต่โดนแล้วแต่ว่าแฮ่งแฮ่งบ่ทันได้มีคนมาไอ้ไอ้นี่เพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้ลงบ่มีช่องลงนะครับคือ
อ๋อ
คือบ่ลงอะครับคือแต่งไว้แต่งแต่งฟังเองแต่งเล่นเองแต่งฟังเองในหมู่ในพวก
ลืมเปิดแฟลชแต่แรก
อืม
ครับโอ้บ่ค่อยอันนั้นใดบ่หนีบปานใด
ขอจูนเสียงจักหน่อยนะครับ หาคีย์บ่ทันพ้ออยู่
นี่เด้อันนี้ชื่อเพลงหยังก่อน
<laughs> บ่อาจร้องขอ
บาดร้องขอ
แต่ขอร้อง
แต่ขอร้อง <laughs> ชื่อเพลงอะ
<laughs> ยาวอะ
อ่า อันนี้ลงเป็นไกด์เพลงเนาะผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับ
อันนี้ลงเป็นไกด์เพลง มีคนมาขอซื้อหลายแม่นบ่
หือ
เพลงนี่เป็น เพลงที่ลงไป
ในใด
นำมึง
มีสัญญาขายแรงมีคนขอซื้ออยู่เดะยังบ่ได้ขายให้เพิ่น
ไรไร
บาดร้องขอแต่ขอร้องว่าซั่นพี่น้อง
ขอเบิ่งเนื้อหน่อยนะครับจื่อบ่ค่อยได้ <laughs> เจ้าของแต่งเองแต่ว่าจื่อเนื้อร้องบ่ค่อยได้
ถ้าปูมันบ่ค่อยดีปานใด
มา
อือ
ดอกกุหลาบจะคนใจดำเฮ็ดจั่งใดใจที่ช้ำจะกลับคืน อยากรักษาแผลใจให้มันฟื้นกลิ่นที่เธอไม่หวนคืนจะกลับมา เมื่อเวลาหาเขาต้องจบไปจะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ก็บ่มีค่า อ้ายเทหักเมื่อใจไปแล้วล่ะเจ้าก็บ่เห็นค่า ที่อ้ายฮัก เจ้าหมดคัก เจ้าหมดใจ เจ้าทิ่มอ้ายให้เสียหลาย อ้ายยังห่วงอ้ายยังฮักเหลือใจคัก ที่เจ้าทิ้งไป บ่อาจร้องขอแต่ขอร้องให้น้องกลับมาคืนใจ ยังฮักยังห่วงยังห่วงหลาย ให้ตายก็ได้ ถ้าเจ้าคืนเหลือบ่น้อความฮักเก่า โอกาสที่มันจะฟื้น อ้ายยังรอ ง้อเจ้าคืน มื้อนี้มื้ออื่น หรือมื้อใด อ้ายก็รอ เจ้าหมดฮักอ้ายยังรอความหวังขอโอกาสอีกสักครั้งให้อ้ายขอ ญ้อนว่าฮักแฮงญ้อนว่าใจยังคิดต่อ บ่อาจร้องขอ แต่ขอร้อง ให้น้องคืนฮัก เจ้าหม ดคักเจ้าเมิดใจเจ้าทิ่มอ้ายให้เสียหลายอ้ายยังห่วงอ้ายยังฮักเหลือใจคัก ที่เจ้าทิ้งไป บ่อาจร้องขอ แต่ขอร้องให้น้องกลับมาคืนใจ ยังฮักยังห่วงยังห่วงหลายให้ตายก็ได้ถ้าเจ้าคืนเมื่อบ่นอ ความฮักเก่า โอกาสที่มันจะฟื้นอ้ายยังรอ เจ้าคืนมื้อนี้มื้ออื่น และมื้อใด อ้ายก็รอ สิมื้อนี้มื้ออื่น และมื้อใด อ้ายก็รอ
สวดสวดแม่พี่น้อง
โอเค
วาดลองขอแต่ขอลอง
บ่บ่อาจร้องขอแต่ขอร้อง
ว่า ช่วงคืนที่แรกรถแก้อ้อยแล่นบ้านมา ประมาณนี้ครับพี่น้องหลายเพลงครับหลายบทเพลงที่เพิ่นแต่งไว้ให้ เงินเบียดให้เรียนพิณจังหวะเลยนะ ไปครับพี่น้องค่ำคืนนี้ลาไปครับ แม่ฮ้างกล่อมลูกกันแล้วกันครับลายแม่ฮ้างกล่อมลูกเนาะเนาะ ให้อาจารย์เปียกเรา เกากีตาร์ให้นำ สามสี่ พอไม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับพี่น้อง
ครับ